สวัสดีครับพบกับผมนะครับ iMac Story นะครับผมวันนี้ก็จะมานะครับผมแนะนำโทรศัพท์มือถือรุ่น poco f6 นะครับแล้วก็ F6 Pro นะครับผมเป็นซีรีส์ F ที่ทุกคนรอคอยนะครับหลังจากที่ F5 ได้การตอบรับอย่างดีนะครับ วันนี้เปิดตัวนะครับ poco F6 พร้อม F6 Pro มาแล้วนะครับผมในชิปเรือธง Snapdragon 8s Gen 3 เลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ 8 Gen 2 ราคาเริ่มต้นที่ 12,990 บาทนะครับ เรามาดูสเปคนะครับของ poco F6 แล้วก็ F6 Pro กันเลยว่ามีสเปคอะไรให้มาบ้างนะครับสำหรับตัวใหม่นะครับ สเปค poco F6 ให้มาจอภาพเป็น Full AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด 1.5K นะครับสำหรับความละเอียดอัตรา refresh rate ให้มา 120 เฮิรตซ์ความสว่างสูงสุดให้มาถึง 2,400 nit เลยทีเดียว ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 8s Gen 3 หน่วยความจำ 8 กิก แล้วก็ 12 กิกะไบต์ Storage ให้มา 256 แล้วก็ 512 นะครับสามารถเลือกกันได้นะครับว่าจะเอา8กิกหรือว่า 12 กิก ROM ก็จะเป็น 256 แล้วก็ 512 นะครับ เหมือนกับรุ่น F5 ที่ผ่านมานะครับ กล้องหลังนะครับ กล้องหลังให้มา 50 ล้านพิกเซลนะครับ LYT 600 ขนาด 1 ส่วน 1.95 นะครับ นิ้ว ระบบกันสั่นเป็น OIS กล้อง Ultra Wide ให้มา 8 ล้านพิกเซล กล้องหน้าให้มาถึง 20 ล้านพิกเซล ลำโพงสเตอริโอ เครือข่ายเป็น 5G การเชื่อมต่อ Wi-Fi 6E บลูทูธเป็น 5.4 NFC IR Blaster นะครับ เซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ แบตเตอรี่ให้มา 5,000 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 90 วัตต์เลยนะครับสำหรับรุ่น F6 ตัวนี้นะครับ ให้การชาร์จไวเพิ่มขึ้นมานะครับ มากกว่ารุ่นก่อนๆนะครับ ทนน้ำทนฝุ่น IP64 ระบบปฏิบัติการเป็น Hyper OS บนพื้นฐาน Android 14 นะครับเรามาดูมาฟังสเปค poco F6 Pro กันบ้างนะครับ ว่าจะแตกต่างกันมากน้อยเท่าไหร่นะครับ poco F6 Pro ให้จอภาพเป็น Full AMOLED นะครับ เป็น Full AMOLED ขนาด 6.67 นิ้ว ความละเอียด 2K นะครับ อัตรา refresh rate เป็น 120 เฮิรตซ์ความสว่างสูงสุดให้มา 4,000 nit นะครับ ก็คือให้มาอีกเท่าหนึ่งเลยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ poco F6 Pro นะครับตัว F6 ธรรมดาเนี่ยให้มา 2,400 nit นะครับ แต่ว่าตัว Pro นี่ให้มา 4,000 nit เลย ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ 8 Gen 2 ตัว F6 ธรรมดาเนี่ยให้มาเป็น 8 8S Gen 3 นะครับ ก็ลองคิดเอานะครับว่าตัวไหนแรงกว่ากันนะครับสำหรับ 8S Gen 3 แล้วก็ 8 Gen 2 นะครับ ตัว Pro นี้ให้มาเป็น 8 Gen 2 ไม่แน่ใจว่าตัวไหนแรงกว่ากันนะครับ ต้องลองไปใช้ดู หน่วยความจำนะครับสำหรับ F6 Pro ให้มาก็มี 12 กิกแล้วก็ 16 กิกนะครับ ROM Storage นะครับให้มา 256 512 แล้วก็1เทราไบต์นะครับ ตัว Pro นี่จะมี ROM ให้เลือกมาถึง 3 รุ่นเลยนะครับ ก็จะเป็น 256 แล้วก็ 1 512 แล้วก็1เทราไบต์เลย กล้องหลังนะครับ กล้องหลัก 50 ล้านพิกเซล Light Hunter 800 นะครับ ขนาด 1 ส่วน 1.55 นิ้ว ระบบกันสั่น OIS กล้อง Ultra Wide 8 ล้านพิกเซล มีกล้อง macro 2 ล้านพิกเซลนะครับ กล้องหน้า 16 ล้านพิกเซล ลำโพงสเตอริโอ เครือข่าย 5G การเชื่อมต่อเป็น Wi-Fi 7 นะครับสำหรับรุ่น Pro Bluetooth ให้มา 5.3 NFC IR Blaster เซนเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอแบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์เช่นเคยนะครับ แต่ว่าตัว Pro แล้วจะให้รองรับการชาร์จไวให้มาถึง 120 วัตต์เลยทีเดียวนะครับสำหรับตัว Pro นะครับให้มามากกว่าตัว F6 ธรรมดานะครับ ระบบปฏิบัติการก็ Hyper OS บนพื้นฐาน Android 14 เช่นกันนะครับหลังจากดูมาแล้วเนี่ยก็จะมีแตกต่างกันบ้างนะครับ ตัว Pro นี่จะมีตัวที่เด่นกว่าคือรองรับชาร์จไวเนี่ย120 วัตต์นะครับWi-Fi จะเป็น Wi-Fi 7 นะครับบลูทูธนี่จะ 5.3 แต่ว่าตัวธรรมดาได้ 5.4 นะครับตัวบลูทูธของตัว Pro นี่จะเป็นรองตัว F6 ธรรมดานะครับ แล้วก็มี 5G กล้องหน้า กล้องตัว Pro นี่จะมีกล้อง macro มา 2 ล้านพิกเซลด้วยนะครับ ส่วน ROM เนี่ยตัว Pro จะให้มาเลือกซื้อหากันได้ถึง3รุ่นนะครับ มี 256 แล้วก็ 512 แล้วก็1เทราไบต์แรม 12 แล้วก็ 16 นะครับผม แต่ว่าตัว F6 ธรรมดาจะให้เลือกมาแค่ 256 แล้วก็ 512 นะครับ แล้วก็ตัวชิปเซ็ตเนี่ย Snapdragon 8 Gen 2 เนี่ยของตัว Pro นะครับSnapdragon 8 Gen 2 ของตัว Pro ส่วนตัวธรรมดา F6 เนี่ยให้มา Snapdragon 8S นะ 8S Gen 3 ด้วยนะครับก็คิดเอาว่าตัวไหนจะแรงกว่ากันนะครับผมคิดว่าตัว 8S เนี่ยจะ Gen 3 นี่จะแรงกว่าตัว8 Gen 2 นะเขาก็จะให้ตัว F6 มาแรงกว่านะ ในความคิดผมนะ ความแรงนะครับ ในการรันSnapdragon เนี่ยเล่นเกมเล่นอะไรก็จะตัว F6 ธรรมดาน่าจะทำได้ดีกว่านะ ส่วนตัวอื่นในการ เล่นเกม ความสว่างของ F6 Pro ก็ให้ความสว่างมามากกว่าถึง 4,000 นิตเลยทีเดียวนะครับ ส่วนตัวอื่น ก็เป็น 120 เฮิรตซ์เหมือนกัน หน้าจอของตัว Pro ให้มา 2K นะครับ ส่วนตัวธรรมดาให้มา 1.5K ต่างกันแค่ 5K นะครับผม ก็ลองไปเลือกนะครับ ตัดสินใจกันเอานะครับว่า ตัวไหนที่เหมาะกับท่านนะครับผม ก็ความแตกต่างก็ไม่มากเท่าไหร่นะครับ ไม่ค่อยมากเท่าไหร่ ทุกอย่างก็น่าจะ คล้ายๆกันนะครับผม ก็มีแตกต่างกันบ้างนะครับ ก็ลองมาตัดสินใจนะครับ เลือกซื้อเลือกหากันได้นะครับ ใครชอบ Snapdragon 8s Gen 3 หรือว่า Snapdragon 8 Gen 2 นะครับ แล้วก็ความสว่าง 4,000 นิต แล้วก็ 2,400 นิตนะครับ ความละเอียด 2K ตัวธรรมดาความละเอียด 1.5K ก็ตัดสินใจไปหาซื้อมาใช้กันได้นะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับผมมาแนะนำมือถือเปิดใหม่สำหรับสเปค Poco Series F นะครับ F6 แล้วก็ F6 Pro นะครับผมที่ทุกคนรอคอยนะครับผมไปจัดไปหาซื้อมาใช้กันได้นะครับ ฟังดูสเปคแล้วก็ ทุกคนก็ เงินในกระเป๋าเริ่มสั่นแล้วนะครับ ว่าจะไปเลือกซื้อกันแล้วนะครับ ก็ค่อนข้างจะสเปคดีนะครับผม โอเค มีประมาณนี้นะครับชื่นชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac Story ด้วยก็แล้วกัน สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ